จริงเหรอไหนทุกคนไหนผู้ใดอยากเบิ่งผู้ว่าสำหน่อย แสดงโต้แล้วก่อนค่ะ ผู้ใดอยากเบิ่งผู้ว่าสำหน่อยแสดงโต้ก่อน <laughs> นี่ตาหนูตู่บ้างเลยอะ
ตาตุ่มเหรอ
สู้ๆนะทำงานก่อนเช่นกันค่ะค่ะ ผู้ใดอยากเบิ่งผู้บ่าว จัดแอดทีมนะ อยากเบิ่งอยากเบิ่งแอดทีมอยากเบิ่งแอดทีมเห็นบ่
เขาไปเรียนอะไรที่ ไอ้นี่มีคนนอน
ไหนผู้ว่า คนทุกคนเบิ่งเด้อ ปั๊บเห็นบ่เห็นบ่ไปตามมาบ่ เริ่มต้นที่คนแรกค่ะ สวัสดีค่ะพี่หน่อย ชื่ออะไรบอกเข้าไป
มันดูหลายแค่
ชื่ออะไรบอกเข้าไป
ชื่อติ๊กครับ ฝากในเด้อโอ้ยเขาไม่โฟกัสนี่หรอกเขาโฟกัสข้างหลังนู่น
อ้าวเหรอ แอดไปจัดการผู้ในราย ไผ่คะผู้ใดมากบัวในราย อย่าให้มีคนมาฟ้องว่า แอดทีมไปจัดการผู้ป่วนในใครครอบครัวปิยขันธ์ด้วยค่ะคุณนะ
เดี๋ยวจัดการให้
เออ เดี๋ยว กล้องมายุใสไอ้กล้องหลังยุใส
เออนี่ก็นี่ไง ก็กดตรงนี้แล้วก็สลับกล้อง นี่
ไปค่ะทุกคน
มาเพลงหนึ่งอ่ะ
โอ้ยเป็นจังไหนคะทุกคน เป็นจังไหนผ่านผ่านผ่านไม่ต้องคนบอกว่าผ่านผ่านผ่านเอาไปสามผ่านเลยค่ะป้าเสียงดีครับคุณนะ เสร็จแล้วครับ
เขามีคนทัวร์เฉย
ใช่ สามผ่านเอสเป็นจังไหนมีคนแรกเด้มีคนแรกเด้ทุกคนมีคนแรกเด้
จริงๆบัส
เออ
ยืนเฉยๆเดินไปร้องเพลงไปด้วยใช่เอออย่างนั้นแหละ
ได้นะพี่ว่าพี่ขอแบบนี้สักรอบหนึ่ง นี่ไง มีคนมันต้อง นี่ไงเขาบอกว่าสามผ่านสามผ่านไปเลยเห็นไหมเนี่ย เออ
ให้เขาเห็นด้วย
แป๊บนึงนะ
นี่ไงมีคนนึงอยู่คนนึงคนนึง
นี่ไง
ทักให้เป็นแนว
เอ้าสวัสดีเอาถือถือสวัสดีเลย โอเคเดี๋ยวเห็นหน้ากันเลย
ทักให้ทักให้บอกกัน
นี่ครับอุบลอยู่บ้านนอกครับ
นี่ เนี่ย
โอ้ มีคนอุบลมาเนาะ
ทุกคนส่งของขวัญได้แล้วนะคะ
ไม่มีมา โอ้ขอบคุณหลายๆครับทั้งผมมีใครบอกกับผมดอก
โอ้ยโหโหนี่เองคนจังหวัดใดเนาะแอดเอาแมน อำนาจเจริญจ้า
มาจากอำนาจเจริญครับ
โอ้คนมาหลายอยู่เลยปั๊บ ยายพอน้องมาปั๊บคนมาร้อยเจ็ดสิบสองคนเลย
เอาเอาแล้วไม่ต้องไปจับแล้ว
ร้านอยู่ตรงนี้เลยลูกประจำกันที่ตรงนี้เลย
นี่เข้าตลาด
ทุกคนนี่คนแรกนะคะนี่คนแรกนะคะ
ออเดอร์ออเดอร์ขนาด
วาลินจ้าจุกรูผ่านผ่าน
ไปผ่านเราอะไร ถ้า จะมาแข่งขันคนไหนได้ก็มาจุกรูจากเอฟซี
เป็นไงคะทุกคนจุกรูวะ
เวลาจะ
จุกรูได้คนแรกน่ะ ชนะไปเลยจ้ะ
ชนะไปเลยจ้ะปะ
เอ๊ะ
อะไรนี่ ถ้าตกลงกันก่อน
สวัสดีค่ะ
เรื่องรางวัลหาที่แข่งได้บอก
สวัสดีค่ะเข้ารอบไปเลยพี่น้อย พ่อบอกเข้ารอบไปเลย
ไปค่ะ
โอ้รอแต่เช้าเลย
ใครเบอร์
ขึ้นจะเสาแล้วติ โอ้ยสวัสดีครับผม จ้าคือดีอ่ะ โทษดู เอฟซีเขาเหรอ
เสือเสือน้องเสือน้องเสือ
ไม่เคยเรียนเชิญทางนี้ค่ะ ทุกคนคะนี่คือคนที่สองที่เราจะนำเสนอนะคะทุกคน ถ้ากลับบ้านไปเลยฉันว่าใครที่เขารอบดอก
ผู้ใดก็ถามคนเคยมานำดีๆไปไทยหากอยู่เฮือนฟังเพลงปลอบใจ ก็ได้ยินเพลงเจ้าชอบฟัง กินข้าวแลงหรือยามสินอนก็คิดฮอดตอนเจ้าอยู่ข้างๆทั้งอยู่ดีๆบ่ได้คิดหยัง ก็ยังคิดเรื่องเจ้าจนได้ คันเป็นแบบนี้ต่อไป บ่ตายไอ้คงบ่เศร้าเจ็บ ผมครับ
โอ้ ครับหลบมาค่ะทุกคน เป็นไรเลือกมาถึงได้แฮอ๋ออยากได้ลูกเสือมาเลี้ยงค่ะ อยากได้ลูกเสือมาเลี้ยง ฉันเงียบแล้วหลายโอ้แต่แล้วเสือพานเห็นไหมทุกคนแต่ค่ะนี่คนที่สองเลยนะคะขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ มวนค่ะมวนวิวน้องเสือ โอ้ยวิวน้องเสือ อยากเออฝากไม่ถึงตัวเลยค่ะอันนี้ เอฟ ซี ทุกเพลงบุ๊ย เป็นไงทุกคนดังเหรอ
เป็นยังไงครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะฝากจำด้วยนะคะ
ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ ฝากติดตามทาง เฟซบุ๊ก นะครับก็ชื่อณัฐวุฒิสุวรรณกุลนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ ผมครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเสือครับเป็นจังไหนทุกคนอยากฟังเสือร้องไห้ค่ะพนะโอ้ย เฮ้ยมันชอบเสือร้องไห้ โอ้ยโอ้ยคือดี เสือร้ายไหมคะพนะ จุกรู
เขาเสือร้าย
ว้าวว้าวเขาค่ะอยากเป็นเหยื่อค่ะโอ้ตายแล้ว เอฟ ซี ใจเย็นๆ
ไปดึงมาหนึ่งคนไปดึงมาหนึ่งคน
นี่เขากำลังจะเตรียมออดิชั่นอยู่นะคะ
โอ๊ยเจ็บ เก๋ ดึงมาดึงมาตรงนี้
หมดแล้วเหรอ
ลูกมาหาแม่ แม่ไหนเอาเถอะแม่
เป็นตรงนี้ค่ะทุกคน ไม่เขาออดิชั่นอยู่ ดีดี ดีค่ะดี มันดีหมดแล้วค่ะทุกคน เรียกว่าถึงเลยได้อยู่ค่ะทานทานแม่ค่ะ คุณน่ะ ต้นเห็นไหม เห็นว่านั่นเนาะ
นี่น้องคะน้องน้องมาที่ฉันบอกนะ
น้องคะน้องคะทักทายกันค่ะพี่ก่อนค่ะ
น้องสูงเท่าไหร่คะน้องสูงเท่าไหร่คะน้องสูงเท่าไหร่คะ
อยู่นะ อยู่นะ
ไม่ทักทายก่อนทำงาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องสูงเท่าไหร่คะ
มา ร้อยร้อยเดียวครับ
เดี๋ยวสูงเท่าพี่เลย เดี๋ยวนี่ก็อยู่ค่ะอยากบิ้วให้น้องเลยลูก
ครับ
ไม่พี่หนูไม่พี่หนูอ่ะ
เท่าไหร่
น่ารักค่ะพนะอุ้ยหมายถึงหนู หมายถึงพี่โอเค ใครอ่ะ
น้ำแดงจะกินน้ำส้มมีน้ำส้มจะกินน้ำเขียวมีน้ำเปล่า
เออ เออไม่ ผู้บ่าวหน่อยแมนค่ะเอาแมนออกแมนพนะเร็วเอาแมนออกหน่อยให้ให้คนได้ชื่นชมความหล่อของเรา
ไม่เอา ไม่เอา
คิวแฟนคลับแฟนคลับของฉันที่การเรียกว่าแม่โทษตำรวจแต่สิบคนแม่ก็ให้เกียรติเขาแน่
ไม่เอาครับ
ว่านอกจากเอฟ ซี
คิว
ใครก็จะหล่อแหละ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาค่ะแต่โดน
ไม่เอาครับ
ทุกคน
สวัสดีด้วยครับสวัสดีทุกคนครับ
นี่ค่ะเขา ใช่ค่ะแอดพิมพ์อะไรวะ เห็นไหมเขาบอก เนี่ย
อะไร
เอาแมสออกในนั้นเห็นบอฟิว
คนมันเยอะคนมันเยอะเดี๋ยวเป็นโควิด
จะได้ของขวัญ
เขาบอกของเขาจะหาบาทเลย
เร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยว ฟิวทำไมเดี๋ยวนี้
ซี เอฟ ค่ะคิวของ ซี เอฟ เข้าละเด้
ซี เอฟ ด้วยเหรอ
โอ้
โอ้ตายแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อนี่ไงพี่ฟิวพี่พี่เด็ก
นี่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 
อุ้ย ทุกคนคะไม่ต้องไปสนใจคนนั้นแล้ว สวัสดีแฟนคลับพวกพี่หน่อย
สวัสดีครับ
เป็นจังไหนคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายธนพลบุญจันทร์นะครับ ชื่อเล่นชื่อแจ็คครับ
โอ้โหร้องร้องมาอย่างร้องแล้ว
ร้องแล้วครับเขาออดหน้าขอได้บอกไอ้ที่ขอขอขอเจ้าเป็นแฟน
เป็นจังไหนคะทุกคนเป็นจังไหน น้องแจ๊คนะ น้องแจ๊คนะเออน้องแจ๊คไอ้ที่มากลับบ้านเฮาขนาดวุ้ยได้โอ้ยว้าวเกาหลีเชียร์เชียร์เชียร์
อยากเป็นยักษ์จังเลยเพราะว่า
แจ๊ค โอ้ ว้าวอีกแล้ว เป็นไงคะ เป็นจังไดเป็นจังได
ยังไง
เอฟ ซี น่ะ เป็นลมหรือยัง เป็นไงคะ เป็นไงคะน้องแจ๊คค่ะน้องแจ๊คน้องแจ๊คเชียร์เราเด้อเชียร์เราเด้อ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
นั่นเห็นบอกฝากฝากเลยฝากช่องทางการติดตามเลยลูก
ก็ ไอ จี นะครับก็ J A C K K ครับ underscore T N T ครับ แล้วก็ Facebook J A C K แล้วก็ T H A N A P H O N ครับ
โอเคพี่พี่คุยไปพี่คุยจำไม่ได้หรอก <laughs> โอเคขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มามาทักทายแฟนคลับพี่ก่อนโลมาทักทายแฟนคลับพี่ก่อน ทุกคนมีคนนึงค่ะอันนี้ได้ยินข่าวว่าเขามาออดิชั่นเป็นครั้งแรกใช่ไหมถ้าเบิ่งแล้วเสียงแล้วแบบมีแต่คนเสียงดีๆจ้องจ้องจ้องนั่นเห็นบ่โอ้ยเนาะ
อ๋อ
เต็งเต็งพรุ่งนี้หัวออกอะไรฮะ
ตามด้วยตามตามทักทาย เอฟ ซี พี่หน่อย
เดี๋ยวไปอ่ะ สวัสดีครับทักทายพี่ก่อน
สวัสดีครับ
ชื่อบอกชื่อเลย
ชื่อตูมตามครับ
ตูมตามอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบห้าปี
อายุสิบฮะอายุสิบห้าปี
ใช่ครับ
โอ้ เราเรามาหรือยัง
ยังครับ
ยังยังไม่ได้เข้าไปลองใช่ไหมครับพี่ขอสักท่อนหนึ่ง โอ้ยเท่าไหร่ต่ำบังฮุงเนี่ย
คือจังเกวียนบ่มีไม่คำนางำลงใส่ขี้ดิน คือจังนกตายโตกยันฟ้าปินแค่ได้ยินคำว่า คนครับ
วิววิวพนาโทษเด้อบอกคนนี้บ่ได้คนนี้บ่ได้คนนี้แอบพวกแอดมินจ้องไปแล้วเด้ โอ้คนนี้บ่ได้ลูกลูกหลานพี่ต้ามานะ ก่อนใจเย็นก่อน ลูกหลานพี่ต้า